เช็คลิสต์หกด้านของชีวิตที่ส่งผลต่อการเงินของคุณนะคะ วันนี้เนาะสุมีทฤษฎีนะคะ นั่นก็คือ หก ด้านของชีวิตที่เรามีความจำเป็นที่จะต้อง balance วันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จ และอยากเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงเงินเก็บในบัญชีของเรา เราอยากเป็นคนหนึ่งที่เจริญเติบโตในทุกๆย่างก้าวของทุกช่วงอายุของเรานะคะ วันนี้มันมี หก ด้านของชีวิตที่มันส่งผลต่อการเติบโต แล้วก็เงินในบัญชีของเรามากๆ ดังนั้นวันนี้สุนำมาฝากทุกคนนะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่สำเร็จเติบโตไปพร้อมๆกัน อาจจะเป็นทฤษฎีที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ลองฟังคลิปนี้ดูค่ะ ซึ่งข้อแรกนะคะเขาบอกเอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ วันนี้ถ้าเราต้องการที่จะสำเร็จเติบโตคุณมีเป้าหมายเล็กใหญ่แค่ไหนสุไม่รู้นะคะ สิบล้านร้อยล้านพันล้านหรือแม้กระทั่งหนึ่งร้อยบาท อันนี้ไม่รู้แตกต่างกันไปนะคะ จากเป้าหมายของแต่ละคน แต่ว่าวันนี้ไม่ว่าใครจะมีเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะต้อง balance เพื่อให้ชีวิตของเราราบรื่น smooth มีความสุขนะคะ นั่นก็คือสุขภาพ วันนี้เป็นสิ่งแรกเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งที่คนสำเร็จทุกทุกท่านให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพ วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม แต่ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะมีภารกิจมากมายเท่าไหร่นะคะ สิ่งสำคัญนั่นก็คือการแบ่งเวลาในการที่เราจะมารักษาสุขภาพมาทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เพราะว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเงินหรือแม้กระทั่งความสำเร็จความก้าวหน้า ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้ร่างกายนะคะ action ลงมือทำทั้งหมดเลย และวันนี้ถ้าเกิดเรามีสุขภาพที่ย่ำแย่ เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างเป้าหมายของเราได้สำเร็จเช่นกันค่ะ เพราะว่าถ้าเราป่วยนะคะ เรามีร่างกายที่กระอิดกระออดนะคะ ป่วยกระเสาะกระแสะนะคะ วันนี้เป้าหมายของเรานะคะ ก็จะกลายเป็นเป้าหายไปเลยทีเดียว ดังนั้นวันนี้พอคุณฟังคลิปสุมา จนถึงตอนนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าก็ไม่อยากที่จะลุกมาทำไม่อยากที่จะลุกมาออกกำลังกาย ไม่อยากที่จะออกไปวิ่ง ไม่อยากที่จะไป cardio หรือแม้กระทั่ง weight training หนักๆนะคะ สุจะบอกว่าคุณไม่ต้องคิดจินตนาการไปใหญ่โตวันนี้ให้เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แค่วันละหนึ่งองศาก็พอ เช่นวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่นั่งติดโต๊ะเลยค่ะ สุเป็นคนหนึ่งที่นั่งแต่โต๊ะทำงานตลอดเลยนะคะ แล้วก็ขยับร่างกายน้อยมากนะคะ ถ้าสุไม่เดินไปหยิบเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเดินไปรับลูกค้าเนี่ยก็เรียกได้ว่านั่งคีย์งานหรือแม้กระทั่งนั่งตรวจงานทั้งวันเลยนะ ดังนั้นมันทำให้เรามีภารกิจหรือแม้กระทั่งการขยับร่างกายที่น้อยมาก และสิ่งที่สุทำนะในส่วนของการออกกำลังกายนะคะ และสุนะคะก็กลับมา squat นะคะเป็นสามเซตเซตละยี่สิบครั้งแบบนี้ทุกคนยากไหมคะไม่ยากนะคะ หลังจากนั้นสุก็ทำ jumping jack หรือเป็นการกระโดดตบแบบห้าสิบครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเราสามารถที่จะขยับเขยื้อนร่างกาย exercise ทำให้เลือดของเรานะคะ มีการสูบฉีดกล้ามเนื้อหัวใจของเรามีการสูบฉีดอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นการที่เราเริ่ม เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะจากสิ่งเล็กๆนะคะเราไม่ต้องไปจินตนาการใหญ่โตแค่นี้เองคุณก็ได้ออกกำลังกายแล้วค่ะแล้วพอคุณเริ่มทำจนกล้ามเนื้อคุณแข็งแรงคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราจะต้อง squat ให้ได้สักร้อยทีแล้วเฮ้ยวันนี้เราจะต้อง jumping jack หรือว่ากระโดดตบสักร้อยทีเป็นไงเนี่ยค่ะอันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะที่สุนำมาฝากในการที่เราจะเริ่มในการดูแลหรือแม้กระทั่งการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยการเริ่มออกกำลังกายจากสิ่งเล็กๆที่คุณสามารถเริ่มต้นได้อย่างง่ายๆนั่นเองค่ะและข้อที่สองนะคะนั่นก็คือเรื่องของครอบครัวค่ะอ่าสุมั่นใจว่าหลายๆคนนะคะที่เรากำลังมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาในการทำออนไลน์ตอนเริ่มต้นนะคะคุณจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยเพราะว่าเราเนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งมีงานออฟไลน์นะตอนเย็นมาเราจะต้องมาทำไลฟ์ทุกคนค่ะหรือแม้กระทั่งทำคลิปทำคอนเทนต์วางแผนในการทำธุรกิจออนไลน์ของเรานะคะซึ่งมันผนวกรวมกันทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์วันนี้คุณจะแบบ busy มากๆคุณจะยุ่งมากๆจนลืมไปว่าวันนี้เฮ้ยมันมีคนที่รอทานข้าวเย็นกับเราอยู่นะเฮ้ยมันมีเด็กบางคนที่รอเล่นแบดมินตันกับเราอยู่นะเฮ้ยมันมีเด็กบางคนที่รอท่องศัพท์กับเราอยู่นะหรือรอให้เราเล่นกับเขาอยู่วันนี้ค่ะเรากำลังลืมคนที่เรารักไปหรือเปล่าคะลืมครอบครัวของเราไปหรือเปล่าคะกับการที่เรามัวแต่วิ่งไล่ล่าตามหาความฝันสุเคยเป็นแบบนี้ในคลิปนี้ที่สุถามคุณว่าคุณกำลังลืมคนที่คุณรักไปหรือเปล่าก่อนหน้านี้ค่ะสุทำออนไลน์แบบ full option เลยนะคะคือสุแบบทำออฟไลน์ด้วยแล้วเลิกงานมาสุก็มาทำออนไลน์ดังนั้นสุก็เลยลืมนะคะให้เวลากับครอบครัววันหยุดนะสุก็มาทำคอนเทนต์จนลืมครอบครัวไปอีกนะคะแต่ตอนนี้พอสุได้มารู้กฎนี้แล้วก็มาปรับใช้นะคะมันทำให้ชีวิตสุมันมีความสุขมากขึ้นนะคะมัน happy มากขึ้นนะคะสุได้มีเวลาทานข้าวเย็นกับสามีเนาะจากการที่สุเปลี่ยนแปลงเวลาในการทำไลฟ์นะแล้วก็ทำคลิปให้มากขึ้นนะคะ ท่าของความสำเร็จของแต่ละคนมันแตกต่างกันดังนั้นนะคะวันนี้เช็คให้ดีนะคะว่าเรากำลังไล่ล่าตามหาความสำเร็จจนลืมครอบครัวไม่มีเวลาทานข้าวเย็นกับสามีหรือไม่มีเวลาที่จะเล่นกับลูกบ้างหรือเปล่านะคะซึ่งถ้าเป็นแบบนี้อยู่นะลองปรับลองเปลี่ยนดูค่ะมันจะทำให้คุณ happy มากกว่าเดิมลองดูนะเพราะสุทำมันมาแล้วค่ะและข้อที่สามค่ะนั่นก็คือในส่วนของการงานนะคะหน้าที่วันนี้คุณเป็นแบบนี้ไหมคะที่แบบเฮ้ยตื่นเช้ามาวันนี้ฉันจะทำอะไรวันนี้เราไปทำงานเรายังไม่รู้เลยว่าเรามีโปรเจกต์อะไรนะคะถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้อยู่นะสุบอกเลยว่าคุณจะต้องรีบเปลี่ยนตัวเองเลยนะคะทุกๆเช้าก่อนตื่นนอนให้คุณทำแบบนี้ค่ะฝึกทำสมาธิเบาๆนะคะเริ่มจากห้านาทีสิบนาทีและก็ตอนที่เราก่อนตื่นนอนตอนที่เราสลึมสลือนะคะตอนที่เราแบบงัวเงียอยู่นะตอนนั้นนะคะให้คุณคิดถึง ภาพในชีวิตที่คุณต้องการ หรือแม้กระทั่งเป้าหมายในชีวิตที่คุณต้องการนะคะ ตอนนั้นเป็นชั่วโมงทองคำที่เราสามารถมองเห็นภาพที่เราสามารถนึกถึงภาพที่เราต้องการมีชีวิตแบบนั้นนะคะ เราพยายามใช้ชั่วโมงนี้ให้มีคุณค่าที่สุดในการนึกถึงชีวิตที่เราต้องการ หลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บนะคะ คุณก็ เดินมาทำภารกิจตอนเช้าของคุณนะคะ แต่ว่าสุดแนะนำให้คุณเอาโทรศัพท์ออกห่างคุณไว้ก่อนนะ คุณอาจจะไปจิบกาแฟ หรือคุณอาจจะไปไหว้พระหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่คุณสามารถทำสมาธิได้เป็นอย่างดี และเวลานี้ล่ะค่ะ คุณสามารถนำมันไปตั้งเป้าหมายกับหน้าที่การงาน ในแต่ละวันของเราได้ วันนี้โปรเจกต์งานหรือว่าหน้าที่ของเราอะค่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเป้าใหญ่เสมอไปนะ ในการทำงานในแต่ละวันนะคะ มันควรที่จะมีเป้าหมายรายวันนะคะ หรือแม้กระทั่งเป้าเล็กเป้าใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องมี ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดเราตื่นมาทำงานในตอนเช้าเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้ฉันจะต้องเริ่มจากอะไรดีวะ วันนี้เปลี่ยนตัวเองแบบนี้เลยนะ ตื่นเช้ามานะคะ คุณอยู่กับตัวเองนะคะ ฝึกทำสมาธิเบาๆ ตั้งเป้ากับหน้าที่การงาน สู่เชื่อค่ะว่าคุณจะสำเร็จ ในหน้าที่การงานของคุณ และทุกๆวันในการทำงานของคุณ จะเป็นวันที่มีความหมายมากๆ เพราะคุณได้เซตเป้าหมายไว้ตั้งแต่ตอนเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือข้อสามนะคะ เป็นการตั้งเป้าหมายในส่วนของหน้าที่การงานค่ะ และข้อสี่ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะมีชีวิตที่ร่ำรวยมั่งคั่งสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ เป็น happiness เป็นชีวิตที่สุขสบาย เป็นชีวิตที่มีความสุขในทุกๆวันในทุกๆเวลาค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องเป็นคนหนึ่งที่มีการบริหารจัดการการเงินที่ดี จะต้องรู้จักวางแผนการเงินที่ดีค่ะ วันนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะมี อสังหาริมทรัพย์ได้เลย วันนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่จะไม่สามารถที่จะมีธุรกิจที่ดีได้เลย วันนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เลย เท่านี้เราไม่เรียนรู้เรื่องการเงินนะคะ เราเริ่มเล็กๆแบบนี้ค่ะ เรื่องการเงิน วันนี้ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่ามันปวดหัวมันยุ่งยากนะคะ สู่ให้ทริคไว้แบบนี้นะคะ เรื่องการเงินคือสิ่งแรกที่เราสามารถทำได้เริ่มจากเรื่องเล็กๆนั่นก็คือวันนี้เรามีเป้าหมายก่อนในการออมเงินนะคะ เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน สมมุติว่าวันนี้เรามีเงินเดือนที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราก็ตั้งเป้าไปว่าเราจะออมเดือนละกี่เปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่ง ปีเนี่ยคุณจะเก็บออมเงินเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ นี่เป็นการตั้งเป้าหมายระยะสั้นนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเริ่มได้ง่ายๆเลย เช่นวันนี้ถ้าเรามีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราสามารถออมได้ไหมเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่ง ปีเนี่ยเราก็เก็บได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแบบนี้เลยค่ะ เป็นการที่เราตั้งเป้าเก็บออมเงินนะคะ เพื่อการเกษียณของเราเนี่ยค่ะ อันนี้คือเป้าหมายทางการเงินที่ดี และเราสามารถเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปคิดแบบใหญ่โตเลยว่าเราจะต้องหาเงินมาลงทุนเป็นล้านๆ จะต้องมีธุรกิจก่อนถึงจะมีเงินเก็บ ไม่จำเป็น วันนี้ค่ะเราสามารถเริ่มได้จากเราที่เป็นเราวันนี้ค่ะ เริ่มเก็บออมตั้งแต่สิ่งเล็กๆ วางแผนตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย สุเชื่อว่ามันจะสามารถที่จะขยายจากเรื่องเล็กไปเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ หลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บพอคุณมีทุนมากเพียงพอแล้วนะคะ คุณอาจจะมีไอเดียอยากที่จะไปลงทุนเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมที่เกี่ยวกับการเงินนั่นก็คือการเรียนรู้เรื่องภาษีแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ ซึ่งก็อยู่ในส่วนของการเงิน ดังนั้นนะคะ เราจะต้อง balance ในส่วนของการเงินให้ดีด้วยนะคะ เริ่มต้นจากการเก็บออมก่อนนะคะ ถ้าเกิดออมเงินไม่ได้ จะออมเป็นสัญญาประกันชีวิตไหม เพราะว่าประกันชีวิตนอกจากว่าจะได้เป็นมรดกแล้วนะคะ หากว่าเรายังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ยังไม่ถึงการมรณกรรม ก็ยังสามารถที่จะได้รับเงินกลับมาด้วยตอนครบสัญญาเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไอเดียนะคะ ที่สุนำมาฝากกันในส่วนของการ balance เรื่องการเงินนั่นเองค่ะและข้อห้าค่ะ เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองค่ะ วันนี้เคยมีเป้าหมายหรือแม้กระทั่ง balance ในส่วนของการพัฒนาตัวเองเอาไว้หรือเปล่าคะ วันนี้เคยมีความคิดในหัวไหมคะว่าปีนี้จะพัฒนาตัวเองอยู่ใน step ไหน ปีนี้จะพัฒนาตัวเองในเรื่องอะไรนะคะ สุยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น วันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวแทนในหน้าขายประกันภัยเหมือนสุนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจประกันภัย เป็นผู้ประกอบการธุรกิจประกันภัย แล้วก็อู่ในเครือเหมือนสุอ่าถ้าวันนี้คุณเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ในจุดจุดยืนเป็นผู้ประกอบการเหมือนสุนะ สิ่งที่เราสามารถ balance ได้ในส่วนของการพัฒนาตัวเองอะค่ะ เช่นวันนี้เราจะซื้อคอร์สที่เป็นในส่วนของการสัมมนาอบรม การขนส่งภายในประเทศไหม อันนี้เป็นการเพิ่มพูนความรู้พัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราจะ balance หรือแม้กระทั่ง เราจะพัฒนาความรู้ให้กับตัวเองอะค่ะ มันจำเป็นที่จะต้องสอดคล้องกับเป้าหมายของเราด้วย ดังนั้นวันนี้สุมีธุรกิจนะคะ ที่เป็นธุรกิจประกันวินาศภัย ดังนั้นเรามีผลิตภัณฑ์มากมายเลย ซึ่งประกันภัยการขนส่งก็เป็นหนึ่งในความต้องการแล้วก็เป็นปัญหา ที่ลูกค้านะคะสอบถามกันเข้ามาหลายราย ดังนั้นวันนี้สุก็แบ่งปันนะคะ จัดสรรเวลาของตัวเอง โดยการที่ไปเรียนรู้พัฒนาความรู้ตัวเองเพิ่มเติมในส่วนของประกันภัยเบ็ดเตล็ดเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการ balance เนาะ ซึ่งมันทำให้เราสามารถพัฒนาความรู้ด้วย เราสามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆนะคะ แล้วก็เรื่องนั้นจะต้องสอดคล้องกับเป้าหมายของเราด้วย เพราะว่าถ้าไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณแปลว่ามันไม่ได้อยู่ใน way ของคุณนะคะ แล้วมันก็ห่างไกลกับความสำเร็จหรือแม้กระทั่งเป้าหมายที่คุณต้องการ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่คุณทำเรื่องที่คุณต้องการที่จะเรียนรู้พัฒนา มันจะต้อง มาขยับตัวคุณขึ้นด้วยเพื่อดันคุณไปข้างหน้าให้เข้าใกล้เป้าหมายมากที่สุดนะคะ เพราะว่าความรู้มันมักจะไปต่อยอดรายได้ให้กับเราได้นั่นเองค่ะ และข้อหกค่ะเป็นการแบ่งปันสู่สังคม วันนี้นะคะ ถ้าเกิดเรามีรายได้แล้วเนาะสิ่งสำคัญมากๆนั่นก็คือเราจะต้องคืนกำไรสู่สังคมค่ะ แบ่งไปบริจาคบ้างนะคะ แบ่งไปทำบุญบ้าง เหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะนำรายได้ของเรานะคะ ไปเกื้อกูลเนาะไปช่วยเหลือสังคมนะคะ เป็นการเกื้อกูลประเทศชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นการช่วยยกระดับเนาะสังคมขึ้นนะคะทำให้คนที่เขายากไร้คนที่เขาไม่มีหรือแม้กระทั่งชุมชนเป็นการทำนุบำรุงศาสนาอะไรเหล่านี้ค่ะ ได้รับทั้งสองฝ่ายเลยเราได้บุญเราอิ่มใจนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งได้รับนะคะ ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของโรงเรียนถ้าเราไปบริจาคใช่ไหมคะโรงเรียนก็มีการไปพัฒนานะคะ สถานศึกษาทำให้เด็กได้มีโอกาสทำให้เด็กได้มีเครื่องมือในการเรียนรู้เนาะซึ่งก็เป็นเยาวชนที่จะพัฒนาประเทศชาติในลำดับต่อไปเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะที่เราไม่ควรที่จะลืมเนาะซึ่งมันก็อยู่ในวงล้อชีวิตหกด้านเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ลองดูว่าหกด้านของชีวิตของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันอยู่นะคะ ซึ่งสุเป็นคนหนึ่งนะคะที่เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองวันละแค่หนึ่งองศาก็พอทุกคนหนึ่งองศาคือเอาเราเปลี่ยนของเราเล็กๆสักหนึ่งเรื่องนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่สุยกตัวอย่างเรื่องการเงินอันนี้คือชอบมาก เพราะว่าเคยเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าถ้าจะต้องเก็บเงินถึงหกหลักเนี่ย โหทำไมมันยากจังเลย สุก็ไม่ได้คิดว่ามันยาก สุก็เริ่มเก็บจากอ่ะเก็บจากห้าหลักก็ได้ก็หกหลักมันยากใช่ไหมคะเราก็เริ่มเก็บจากห้าหลักก็ได้พอเราเก็บห้าหลักได้เราก็เก็บหกหลักได้ หลังจากที่เราเก็บหกหลักได้ทำไมเจ็ดหลักเราจะเก็บไม่ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราเริ่มได้ เราไม่ต้องจินตนาการใหญ่โต และเราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครด้วยว่า คนนั้นเขาลดน้ำหนักได้ผอมกว่าเรา คนนี้เขาขายของได้ดีกว่าเรา คุณสุอินชัวร์ขายประกันได้ดีมากๆ เหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณท้อแล้วคุณก็จะไม่มาเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตในส่วนของหกด้าน ลองดูนะสุเชื่อค่ะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะสถานะทางการเงินหรือกระเป๋าสตางค์ของเราได้ ถ้าเราเริ่ม balance ชีวิตในส่วนของหกด้านนี้นะคะ ลองดูเนาะถ้าเกิดใครนะคะ อยากที่จะมาแชร์กับสุเนาะก็สามารถพิมพ์แชร์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ